น้ำเย็นจุงเบย
เฮ้ยมัวแต่เล่นน้ำนะมี่ cast เกมได้แล้ว
ครับท่านนายพลก็กำลังจะขึ้นไปแคร์แล้วเนี่ย
Let's move into the rhythm. Let's go rock to the music. 分かりかけた自由の意味焼き付けたい瞳の中。
ฮะ เหลซ้ายเหลซ้าย ฮะเหลขวา เหลขวา เหลขวาเหลขวา เอ่อเหลซ้าย เหลซ้ายอืมเหลซ้าย เหลขวา เหลขวามึงจะเหลทำเหี้ยอะไรครับโอ้โถ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับกับเกม Crash Bandicoot ทู Cortex Strikes Back นะครับกับกับผมนะฮะโดมี่เกมมิ่งนะครับรับหน้าที่ cast เกม เหมือน เดิมนะคลาสหมันไส้หมีตัวนี้เหลือเกินออยากกระทืบเหลือเกินมันจะมีบล็อกให้กูเก็บอีกไหมเนี่ยคงไม่มีแล้วมั้งโอเคเล่นด่านนี้ต่อดีกว่าครับด่านเก้าครับ Crash Crush นะฮะ Crush ด้วยนะแหมก็มีเอ่อคริสตัลแล้วก็เพชรอีกหนึ่งเม็ดนะฮะจะเป็นด่านแนวไหนไปเล่นกันเลยดีกว่าฮะ อ่ามาแล้วโอเคไปอ้าวประตูหายอีกแล้ว อ๋ออยู่ข้างหลังโอเคแหมเล่นมุกซ้ำนะเนี่ยเรา มาแนวนี้หนีหินแน่นอนครับงานนี้ หนีหินชัวร์ นั่นไงว่าแล้วหินมาอีกแล้วหินมาอีกโอ้ยระเบิดอ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยไปก่อนดิ หนีหินหนีหินมาเลยมึงเอ้ยกล่องกล่องอย่าอย่าอย่าหวงกล่องมากไปเถอะไปเถอะเอาชีวิตมึงให้รอดก่อนโอ้ยระเบิดโอ้ระเบิดมันเยอะเว้ยเอ้ยหลุมหลุมหลุมโอ้ยเกือบไป ยังไงโอ้ยเอ้ยทางทางยาวเว้ยหล่นแน่นอนหล่นไหมหล่นครับแบบนี้หล่นโอเค อุ้ยโอ้ยอะไรวะเอ้ยตรงนี้เป็นไฟฟ้านะครับระวังโอ้ยระเบิดไอ้โอ้โหตูดไหมเลยมึง อ่าตรงนี้นะฮะ ลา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 วาบอืมไอ้ตรงนี้ยังไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตรงนี้ น่าสนต้องเข้าไปดูฮะ ไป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  ไฟฟ้าอืม ข้างข้างในมีไฟฟ้าวาบโอเค ไฟขึ้นไปโอเคเฮ้ยตรงนี้ มีทางลัดมีทางลัดน่าขึ้นไปเล่นฮะขอขึ้นไปเล่นหน่อยละกัน อ๋อลงมาได้โอเคนึกว่าทางลัดปะโถไปเล่นต่อดีกว่าหนีต่อหนีต่อหนีต่อ อืม checkpoint โอเคไปโอ้มีไฟฟ้าไฟฟ้าโอ้โหไอตัวตัวไอตัวเสียเวลาเลยเนี่ยไอไฟฟ้าเนี่ยกระโดดกระโดดกระโดดระวังไฟฟ้าข้างหน้านะครับว้าบตรงนี้ทางแคบไม่ไม่หล่นไม่หล่นนี้ไม่หล่นโอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดเพียบหลบด้วยหลบด้วยอืมเอ้ยนายโตโอ้โห อย่ามาขวางทางโอ้ยไฟฟ้าไหวไหวไหวแล้วโอ้ยรอด แล้วไปแล้วไปอย่างงี้ ต่อเลยอย่างนี้ต่อเลย ต่อเลยมาเลยเร็วอับเออเป็นไงล่ะเจอในเจอ speed ไปโอ้ยระเบิดไอ้ไอ้อ้าวหล่นหล่นเลย โอ้ยกระโดดหล่นเลยมึงกระโดดได้ดีมากไอ้แคทชิบฝาย ระเบิดตรงนี้มีระเบิดระเบิดไอ้ระเบิดระเบิดอุ้ยเกือบเกือบไปโอ้ยอุ้ยระเบิดมันดักเอ้ยกล่องในโตในโตในโตระวังเอ้ยบูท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 ไฟฟ้าไอ้ชา เฮ้ยโดนไฟฟ้าอีกเอาไปอืมตรงนี้มีระเบิดระเบิดระเบิดนะครับอ้ายไป speed speed ไอ้ระเบิดโอ้โหตูดพังเลยมึงงานนี้อือไปเออไฟฟ้าเออไม่ได้แดกครับนี้ ไปต่อต่อต่อมีอีกเปล่าวะ เอ้ยไอหินมันก็จ่อกูแล้วเอ้ยขอเอา boost เอาไปได้ boost อีกกำ เอ้ย boost boost เอ้ยตรงนี้อือทางกว้างทางกว้างลงไปเลยลงไปซะเยี่ยมลงไปเลยอ่ะลงไป วาบอืมอันนี้เป็นทางลงข้างล่างนะฮะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยเมื่อกี้กระโดดอาร์ตอืมขึ้นไปอีกเออ เอ้ยข้างบนมีป๊อกป๊อกขอป๊อกก่อน ได้แล้วหนึ่งป๊อก ป๊อกป๊อกป๊อก อืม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 อ่าไปไปไป กระโดด กระโดดเออไป อ่าไม่ได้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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืมตึงโอเค ขึ้นไป เยี่ยมอย่างนี้สิ โอเค พอได้หน่อยอย่างนี้ ข้างล่างบุ๊บบุ๊บบุ๊บโอ้โหข้างบนข้างบนเป็นหินนะครับ หัวปูดไหมนั่นน่ะ จึงป๊อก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 โอเค ได้แล้ว สิบกล่องตรงนี้อ่ะกระโดดปิ้งอืมอ่ะขอแบบทุ่มเออ อ่ะขึ้นไปเลยเยี่ยมห้าสิบสองตัวแล้วเมื่อกี้ตายเยอะไปหน่อย ติดเล่นไงติดเล่นไง เอ้ยคริสตัลอ่า ต้องเก็บต้องเก็บครับต้องเก็บ สี่สิบ ห้าสิบโอเค checkpoint ข้างหน้าไป checkpoint นะฮะ checkpoint เออแล้วก็วิ่งต่อ boost boost ไอ้ข้างหน้ามีระเบิดป่าวะไม่มีนี่หว่าแม่งกลัวดักเอ้ยเอ้ยโอ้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  speed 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 เอ้ยก็โอ้ยแม่งมีหลุมดัก อีจิฝ่ายเอ้ยเอ้ยไฟฟ้า boost อ๋อ boost อ๋ออ๋อตามทันไหมตามทันไหมตามทันไหม ตามทันไหมตามทันไหม เฮ้ยตรงนี้มีเอ้ยเอาซะหน่อยเฮ้ยไปเลย โอ้ยกองกองทันไหมได้ไหมโอ้ยไม่ได้เว้ย แหละ ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับ อย่าติต้องต้องอย่าอย่าขาดแม้แต่กล่องเดียวเว้ยเราต้องทำลายกล่องเว้ย ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ เอาเลยเอาเลยอ๋อมีกล่องนั่นด้วยต้องทำให้เราเสียเวลานิดนึงนะ เอาเอาเลยเอาเลยเต็มที่เอ้ยไฟฟ้าเฮ้ย อืมอืมอืมเอาเลยเอาเลยเร็วมาเร็วมาเร็วนี่นี่ไอ้กล่องไอ้กล่องเนี้ยไอ้กล่องเนี้ยกล่องตรงเนี้ยเออเอาก่อนเลย ไปโอเคเอ้ยตรงกล่องนี้ไปเอ้ยอย่าอย่าห่วงกล่องเออไปไปไปกูไปแล้วกูไปแล้วกูวิ่งเข้าไปแล้วเอ้ยรอดอืมห้าสิบเจ็ดกล่องครบป่ะวะอ่ะครบด้วยเยี่ยมได้มาแล้ว ในสุดก็ได้ครับโอเค ไป ตายเยอะนะเนี่ยด่านเนี้ย โอ้ย ลงมาอืม แคชครัส อืมคริสตัลหนึ่งแท่งแล้วก็เพชรอีกหนึ่งเม็ดเยี่ยมครบถ้วนเลยอย่างนี้เต้นเลยเต้นเลยอ้าววับว้าวอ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 ้าววับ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 ปิ้งโอเค ต่อไปต่อไปเลย The Eel Deal อืมอาหารของปลาไหลไฟฟ้าเหรอครับ มีปลาไหลไฟฟ้าด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหมีเอ่อคริสตัลนะครับแล้วก็เพชรแล้วก็เอ่อมรกตอีกหนึ่งเม็ดมีมรกตด้วยไว้อย่างนี้ เสร็จโจรดิอย่างเงี้ย อ่าลงมาเลย แหมเพลงมาอย่างนี้ด่านใหม่ชัวร์ครับไม่ใช่เอ่อน้ำแข็งแน่นอนไม่ใช่โอ้โห มาเป็นท่อเลยครับอันนี้ มุกดะอืมอากุอากุโอ้โหมีใบพัดด้วยไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไปก่อน โอ้โหโอ้โหระวังระวังใบพัดระวังใบพัดโอ้โหแม่งแม่งวนสนุกเลยเฮ้ย นะไปไปคู่เลยเอ้ยนั่นไงปลาไหลไฟฟ้าเจอแล้ว ยาวว้าวว้าวว้าวโอ้ยตกไปโดนไปนี่แบบว่าช็อตเลยนั่นน่ะอันตราย ไอ้นี่ตัวหนึ่งอ๋อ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  จับจังหวะดีๆจับจังหวะดีๆแคท ไปโอ้ยเกือบไปอืมโอ้ระวังระวังตรงนี้ระวังฮะ ว้าวมีแท่นแท่นแท่นขึ้นแท่นขึ้นแท่น ไปแล้วโอเคไปอืมไปคู่เลย ในโตในโต ไอ้นั่นตัวเหี้ยอะไรวะนั่นนะ อืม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  ตัวข้างๆมันมีหนามด้วยเพราะนั้นอย่าปั่นนะอย่าปั่น เหยียบดูดิปุ้มโอเคเหยียบได้อะไรตัวนี้อะไรว้าวว้าวเหยียบเออ ไฟฟ้าอีกแล้ว ว้าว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 ไฟฟ้าอย่างแรงไปไปโอ้ยได้มาอีกอากูอีกหนึ่งอีกหนึ่งระดับ เอาเอาปั่นเอ้ยปั่นวัดป้าทำไมวะ โอ้โหตรงนี้ อืออะไรวะเนี่ยในโตในโตโอ้โห อืม ระวังระวังโอ้ระวังโอ้ รู้สึกว่าไอ้ข้างหน้านี้มันแปลกๆนะเดี๋ยวต้องเข้าไปดูหน่อย ทำไมในโตมันเยอะจังตรงนี้น่าสงสัยน่าสงสัยต้องเข้าไปดูเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทะลุได้ด้วยเว้ยเฮ้ย อ้าวอย่างนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับต้องเดินเข้าไปเลยอย่างนี้ โอ้โหข้างในเป็นทางทางทางลับนี่หว่าน่าสนน่าสน เหยียบเลยโอ้โหไอตัวเหี้ยนี่เยอะมากเลย ทางลับใช่ไหม ว้าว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปไปถังระเบิดนี่อย่าอย่า กัมมันตภาพด้วยนั่นน่ะโอ้โหตรงนี้ ว้าวว้าวว้าวไปเลยเอ้ยขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนว้าวว้าวว้าวไฟฟ้าเป็นไฟฟ้ามึงอย่างแรงไปโอ้โหไปสามอุ้ยนี่ไงอือหือว่าแล้วเชียวทางลับมันต้องมีมรกต มรกตหนึ่งเมตรเยี่ยม ปัญหาคือทางกลับนี่แหละมึง ระวังไอ้ปลาไหลไฟฟ้าด้วยโอ้โหโอ้โห มึงโกรธใครมาหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้โหโอ้โหฟอฟอฟอ ฟอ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 มันจะฟูทำเหี้ยอะไรไอเบียร์ ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนอืม นึกในใจกูจะฟูทำเหี้ยอะไรวะ อ่ะขึ้นเออ ไม่ต้องทำเสียงเอฟเฟกต์ก็ได้โถ อุ้ยระเบิดเหี้ยระเบิดระวังถังระเบิดนะฮะ อุ้ยโอ้โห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 เกือบไป โอ้ยโชคดีนะมีอากุอยู่รอตัวไประวังทางออกทางออกมึงเนี่ยอันตรายเลยมึง เดี๋ยวก่อน เดินไปอีกดิเออ ออกมาดีๆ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 ไนโตนะครับไนโตทั้งนั้นเลยนะฮะ อืมว้าโอ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้ยเดินดีๆเดินดีๆโอเครอดแล้วไนโตไม่แดกครับไป เดินทางนี้ต่ออืมมันไต่ได้ด้วยนะครับตัวนี้ มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยตุ๊บ ตุ๊บหายไปซะ อ่าตัวนี้ยังไง เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนเออเออเออเหยียบเออ อ่า checkpoint โอเค checkpoint อ่ะลงไปที่โบนัสโบนัส เอ้ย โบนัสนะฮะ โบนัสนี่จะเอายังไงกันแน่ ป๊อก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 อืมตรงนี้เป็นโอ้โหป๊อกมีป๊อกด้วย เยี่ยมเราเอาเลยเอาเลยอืมอย่าปั่นว่าป้านะครับ ป๊อกด้วย ไปต่อ อืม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 ตรงนี้โอ้โหมาเลยอย่างงี้มาเลยเอาให้หัวโนกันไปเลยนะฮะอย่างงี้ อ้อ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 อืมอืมไม่หัวโนก็ว่าไงละ โอเคกระโดดเออไปขึ้นแท่น บล็อกตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบห้าแล้วนะฮะ สูงสุดคือเก้าสิบเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิด นั่น เตรียมรอเลยเอาไงตรงนี้ วับไปแล้วอย่างไวตรงนี้ไปทางแยกนะฮะ ทางแยกทางแยกตรงนี้มีคริสตัล คริสตัลโอเค เหยียบอืมอืมแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกโอเค อืมอืมต้องทุ่มไปเลยทุ่มไปเลยทุ่ม ทุ่มเมื่อกี้บอกทุ่ม นึกว่าจะแหลมมันเนี่ยเออ ทุ่มเออ ไปไปไป มีปัญหาด้านภาษาตลอดเลยกูเนี่ยฮะอุ้ยเร็วโอ้โหกล่องกัมมันตภาพนี่ระวัง เหยียบเออตั้งแต่พาที่แล้วและเรียกเห็นปลาวาฬไปโลมาได้ไงก็ไม่รู้ เออเนี่ยเนี่ยไปขึ้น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 ไอ้ นี่ไปสามคอมโบเลยเออ ไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง ตุ๊บโอเค อ่าอ๋อโอเค อย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไปกล่องพวกนี้ทำลายให้หมดก่อน โอเคอ่าเอายังไง เรียบร้อยทุ่มเลย อืม ทุ่มอีกทุ่มอีก ห้าสิบแล้วโอเคลงไปโอเค เคลียร์นี่ก่อน อืมวาป้าวาป้าวาป้าอ่า checkpoint เอ้ยเอาเอาไม่โดน บึ้ม ในโตทำงานอุ้ยนั่นอะไรวะเนี่ยโอ้มีไต่ด้วยเฮ้ย ต้องมีการไต่ครับระวังระวังไอ้นี่ ข้างล่างนี่เป็นไฟทั้งนั้นเลยนะฮะอุณหภูมิประมาณเออร้อยองศานะฮะ ลงไปก็ไหม้นะครับ ระวังด้วยนะ ไอ้นี่ก็เป็นพวกเออกล้องสำรวจนะฮะ สำรวจตามท่อนะครับก็ระวังด้วย อ๋อ อ๋อไปดิไปดิเออไปดิเออเออไปเลยไปดีกว่าเฮ้ย ใกล้แล้วใกล้ผ่านแล้วรออีกแป๊บหนึ่งไอ้วัปป้านี่ไม่ต้องเก็บให้ครบก็ได้ ปล่อยปล่อยปล่อยวางไว้บ้างอืม เนี่ย ข้างล่างนี่เป็นเป็นความร้อนนะฮะแดงแดงเนี่ยแดงเถือกเลยนะฮะ ระวังระวังไอ้นี่อย่าปั่นนะแม่งหนาทั้งนั้นเลยเอาอะไรข้างหน้าทางอะทางผ่านแล้ว โอเค ได้เพชรหนึ่งเม็ดฮะ เยี่ยมครบเลยครบเลยครบสามอย่างอย่างนี้ ขึ้นไปเลย อืมยิ้มล่าเลยคริสตัลหนึ่งเมตร เพชรอีกหนึ่งเมตร แล้วก็มรกตอีกหนึ่งเมตรอืมเขียวเลยเต้นอย่างนี้ต้องเต้นเต้นอึบอึบโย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 วับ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 จะเอ๋อืมเอาแล้วมาอีกแล้ว คอแท็กมาอีกแล้ว
Ten of twenty-five crystals.
ใช่สิบแท่งแล้วนะครับจะไปเมืองใหม่แล้วนะครับ
Communication from this point
บอสตัวต่อไปตัวอะไรครับไม่เอาเป็ดนะครับเป็ดกากมากนะครับ
between warp rooms.
มีแผลอะไรแน่ๆเลยเนี่ย
I
โอเค ไม่ต้องพูดมากครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย วับขึ้นไปเลยอืมสู้กับบอสครับตอนนี้บอสไปตัวอะไรวะเนี่ย อืม อุ้ยนี่มัน โคโมโดโอ้โหเผ่าพันธุ์พวกเรานี่หว่า เป็นสองพี่น้องตระกูลโคโมโดนะฮะ หัวล้อเหรอหัวล้อเหรอไอ้นี่น่าจะโหดครับน่าสนใจอยู่ โอ้มีโอ้มีปั่นด้วยมีสปินโคโมโดบอบาเทอร์อืมพี่สองพี่น้องตระกูลเฮนั่นเองอะไรอะไรของมึงเนี่ยอืมไปทั้งคู่เลยมึง มืออย่างนี้ไม่ไหวนะครับบอกแล้วอย่าปั่นเยอะอุ้ยอุ้ยปามีดนี่หว่า มึงเล่นมีดเหรอเอ้ยโอ้โหหลบก่อนเลย เล่นมีดเหรอเล่นมีดเหรอเล่นมีดเหรอ เอาแล้วปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้วโอ้ยอย่ามาอย่าโอ้ยไปโอ้ยโอ้โหโอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาไปไปเออเอาแล้วมือแล้วเหรอมือแล้วเหรอเอาไปโดนดิโดนเอาให้โดนเอาให้โดน บึ้มนี่ชนเลยมึง เหลือหนึ่งขีดแล้วนะคะตอนนี้ปามีดอีกแล้วปามีดอีกแล้ว เอะอะก็ปามีดพวกนี้ อื มยังไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้ว ปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้วโอ้โอ้ยมีมีโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีปามีดด้วยเหรอเล่นปามีดเหรอปามีดปามีดไม่ใช่ปามีด คิดคิดมากเลยอย่างนี้คิดมากเลยมึง ปั่นไปเออไปชนตายซะมึงโอ้ย กระจอกกว่าไอเป็ดอีกโถไม่น่าเลยเผ่าพันธุ์เรา วับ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 เจ๊เอ๋ผ่านไอ้ไข่ว่ากล้องอยู่นี่ เออลงมาเมืองสามแล้วมาเป็นท่อเลยตอนนี้ เออใครมาอีกล่ะ อื
Good show, Crash.
ม เป็นไงล่ะบะ โด
The Caputo brothers obviously lacked your mettle.
นี่นี่เก่ง ของมึงเหรอเนี่ย ได้แค่นี้เหรอโหดกว่านี้มีอีกไหมปากดีทุกเทปเลยกู
Many crystals to obtain.
เราต้องเก็บอีกห้าแคปเออไม่ได้ห้าแคปซูล
The world is counting on
ห้าคริสตัลเออแคปซูลมาไงวะ ห้าคริสตัลนะครับให้เป็นสิบห้าคริสตัลนะเพื่อสู้กับบอสตัวต่อไปนะแต่ตอนเออตอนนี้ save ก่อนแล้วกันนะครับ save ก่อนนะฮะ save เลย save เลย exit โอเคนะครับ save เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่าครับสวัสดีครับ